อ่ะวันนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก นะคะ การหาผลคูณที่ตัวคูณเป็นเลขสามหลักนะลูก ตัวคูณอ่ามากขึ้นนักเรียนต้องดูให้ดีๆนะคะ อ่าดูนะข้อที่หนึ่งนะคะ สองร้อยสามสิบห้า คูณกับ เก้าร้อยสิบแปด อ่าเราหาผลคูณแล้วก็พิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ นักเรียนต้องฟังคุณครูด้วยความเข้าใจก่อนเนาะอ่ะมาดูนะคะวิธีทำเราก็เอา สองร้อยสามสิบห้า เป็นตัวตั้งคูณกับ เก้าร้อยสิบแปด นะคะ อ่ะเราจะทำอย่างไรในกรณีที่ตัวคูณเป็นถึงตัวเลขสามหลักนะคะ อ่ะเริ่มแรกเราก็ ตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อย สามสิบห้า คูณกับแปดนะคะ คูณกับหลักหน่วยตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ สองร้อยสามสิบห้า คูณกับแปด อ่ะนะคะ หลักหน่วยแปดนี้ก็ต้องคูณหลักหน่วยก่อน เสร็จแปดก็ต้องไปคูณหลักสิบ เสร็จแปดก็ต้องไปคูณหลักร้อยนะคะเอาแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ลูก แปดห้าสี่สิบ เราก็ต้องใส่ศูนย์ทด สี่ ต่อไปคูณหลักหน่วยเสร็จก็ไปคูณหลักสิบ แปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกที่ทดอยู่สี่เป็นยี่สิบสี่แล้วก็นับเพิ่มไปอีกสี่ครั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เราก็ใส่แปดทดสอง ต่อไปแปดคูณสองได้สิบหก สิบหกบวกที่ทดอยู่สอง สิบหกบวกอีกสองครั้ง สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด สิบแปด นี่ได้มาแล้วนะคะ สองร้อยสามสิบห้าคูณแปดก็เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะอ่าต่อไป บรรทัดนี้อ่าตัวทดที่เราใช้เสร็จแล้วนักเรียนขีดออกไปเลยนะลูก ต่อไปตรงนี้นะคะ สองร้อยสามสิบห้า คูณกับสิบนะคะ หนึ่งตรงนี้อยู่ในหลักสิบก็คือสิบ คุณครูบอกแล้ว ว่าสิบตรงนี้มันมีศูนย์นักเรียนเอาศูนย์มาวางตรงนี้ไว้ก่อนหนึ่งตัวอย่าลืม ต่อไปหนึ่งก็คือสิบนั่นแหละ ไปคูณกับห้าใช่ไหมคะหนึ่งคูณห้าได้ห้าเราวางตรงนี้ ต่อไปหนึ่งคูณสามก็ต้องวางตรงนี้มันต้องวางจากขวามาซ้ายเรื่อยๆนะคะ ต่อไปหนึ่งคูณสามแล้วต่อไปหนึ่งคูณสองได้สองเสร็จเรียบร้อยสองร้อยสามสิบห้าคูณกับสิบนะลูก อ่ะต่อไป หน้าที่ของหลักร้อยทีนี้ก็คือสองร้อยสามสิบห้าคูณกับเก้าร้อยนะคะนี่ตรงนี้มีศูนย์สองตัวเอาศูนย์มาใส่ไว้ก่อนเลย ต่อไปก็เก้าคูณกับห้า เก้า ห้า สี่สิบห้าเราก็วางห้า ทดสี่ทำไมต้องมาทดตรงนี้ เนื่องจากว่าเก้าคูณกับหลักหน่วยใช่ไหมคะได้สี่สิบห้าเวลาทดเราก็วางห้าทดสี่ในหลักถัดไปก็คือหลักสิบต่อไปเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกที่ทดอยู่สี่ ยี่สิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสี่ครั้งยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่งทดสามมันก็ต้องทดหลักถัดมานะคะ ต่อไปเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกที่ทดอยู่สาม สิบแปดแล้วก็สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ เอ็ดนะคะต้องวางไปด้านหน้านี่แหละเสร็จเรียบร้อยเอาสามจำนวนนี้มาบวกกันนะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็ได้สิบสาม หนึ่ง แปดบวกที่ทดอยู่หนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสาม เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด ทดหนึ่งนะคะ ต่อไปหนึ่งบวกที่ทดอยู่หนึ่งเป็นสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ห้า หนึ่งนี้ไม่มีตัวบวกเอาลงมาเลยสองไม่มีตัวบวกเอาลงมาเลยเสร็จเรียบร้อย คำตอบของข้อนี้ก็คือสองพันเท่าไหร่คะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบทีนี้เขาให้เราทำยังไงต่อลูกเขาให้เราพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะพิจารณาความสมเหตุสมผลตรงนี้เนื่องจากสองร้อยสามสิบห้ามีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่ให้เราพิจารณา หาค่าประมาณในหลัก อะไรคะ หาค่าประมาณในหลัก อะไรดี หลัก สิบอ่าค่าประมาณหลักสิบขีดเส้นใต้หลักสิบพิจารณาหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นห้าจะต้องทดหนึ่งใช่ไหมหรือเราคิดว่าเราจะหา ค่าประมาณในหลักไหนดีลูก อ่านี่ถ้าเราพิจารณาหลักสิบนะคะทำอย่างนี้อ่าหรือว่าเราจะหาค่าประมาณในหลักร้อยถ้าหาค่าประมาณหลักร้อยเราต้องขีดเส้นใต้หลักร้อยแล้วพิจารณาหลักสิบ สาม สามตรงนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามและสี่ไม่ต้องเพิ่มค่าใช่ไหมเปลี่ยนเป็นศูนย์หลักหน่วยก็เป็นศูนย์ตรงนี้ก็เป็นสองแสดงว่ามีค่าประมาณเป็นสองร้อย ต่อไป เก้าร้อยสิบแปดหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยขีดเส้นใต้หลักร้อยพิจารณาหลักสิบ อ่าหลักหน่วยนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ไว้ก่อนเลยหนึ่งไม่ต้องเพิ่มค่าเป็นศูนย์ เก้าก็เหมือนเดิมเป็นเก้าร้อยแสดงว่าและเราก็เอาสองร้อยกับเก้าร้อยตรงนี้มาคูณกันสองร้อยคูณกับเก้าร้อยเอาดูนะคะสองร้อยมีศูนย์สองตัวเก้าร้อยมีศูนย์สองตัว ศูนย์นี่หนึ่งสองสามสี่เป็นสี่ตัวเราเขียนไว้ก่อนลูกหนึ่งสองสามสี่เอาจำนวนเต็มด้านหน้ามาคูณกันก็คือสองคูณกับเก้า เก้า สอง สิบแปด ได้แล้วนะคะ สองร้อยคูณกับเก้าร้อยได้หนึ่งแสนแปดหมื่น แสดงว่านี่จำนวนที่เราคิดไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ใกล้เคียงกันไหมลูก เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะดูข้อที่สองอีกหนึ่งข้อนะคะเพื่อความเข้าใจของเราที่เพิ่มขึ้นข้อที่สองนะคะให้เราหาผลคูณของ สามร้อยเจ็ดสิบคูณกับหกร้อยสี่สิบเก้าอ่ะเราก็มาตั้งคูณนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบคูณกับหกร้อยสี่สิบเก้านักเรียนต้อง ตั้งใจนะลูกนาคูณตัวตั้งสามหลักตัวคูณสามหลักแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูบรรทัดตรงนี้ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบคูณกับเก้า นะคะสามร้อยเจ็ดสิบคูณกับเก้าก็อ่ะเก้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์อะไรก็ตามคูณกับศูนย์ได้ศูนย์นะคะเก้าคูณเจ็ด เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสามเราก็ใส่สามทด หก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกอีกหกครั้งยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม อ่ะได้มาเรียบร้อยต่อไปบรรทัดนี้อ่ะเก้านี้ใช้ใช้เสร็จแล้วคูณเสร็จแล้วขีดออกไปเลยเราจะได้ไม่งงนะลูก อ่ะเหมือนเมื่อกี้นะคะตรงนี้สองร้อยสามสิบห้าคูณแปดใช่ไหมพอคูณเสร็จเราก็ขีดออกสองร้อยสามสิบห้าคูณกับ หนึ่งตรงนี้ก็คือสิบตรงนี้นั่นแหละเสร็จเราก็ขีดออกไปจะได้ไม่มั่วนะคะว่าเราใช้ตัวคูณตัวไหนไปแล้วบ้างเนาะ อ่ะตรงนี้นะคะสามร้อยเจ็ดสิบอ่ะตัวทดเมื่อกี้ใช้เสร็จแล้วขีดออกไปสามร้อยเจ็ดสิบคูณกับ สี่ตรงนี้สี่นี้อยู่ในหลักสิบมันก็คือสี่สิบนะลูกอ่ะ มีศูนย์หนึ่งตัวเราก็เพิ่มศูนย์ตรงนี้นะคะต่อไปสี่คูณกับศูนย์ตรงนี้สี่ต้องมาคูณหลักหน่วยก่อนทุกครั้งนะคะสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ต้องมาคูณหลักสิบต่อเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเราก็ใส่แปดทดสองเมื่อคูณหลักสิบก็ต้องทดหลักร้อยนะคะถ้ามีทด สี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกที่ทดอยู่สองเป็นสิบสี่ใช้เสร็จขีดออกไปเลยจะได้ไม่มั่ว อ่าต่อไปสี่นี้คูณเรียบร้อยแล้วขีดออกไปเลยต่อไปนะคะบรรทัดนี้สาม ร้อยเจ็ดสิบ คูณกับ หก ก็คือหกร้อยนะคะ เพราะว่าหกอยู่ในหลักร้อยมีศูนย์ สองตัวเราก็วางศูนย์ไว้ก่อนเลย ต่อไปหกไปคูณศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วย หกคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หกคูณเจ็ดในหลักสิบ หก ห้า สาม ห้า หก เจ็ด สี่ สิบสอง เราก็ใส่สองทดสี่ หก สาม สิบแปด สิบแปดบวกสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่เรียบร้อยนะคะ บวกกัน ศูนย์ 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 ได้ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ได้สาม แปดคูณสาม ได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง อ่ะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ได้มาแล้วคำตอบนะคะ อ่า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ นะลูก แล้วเราก็มาพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ทีนี้มาพิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจากนี่ สามร้อยเจ็ดสิบ มีค่าประมาณ นี่สัญลักษณ์ประมาณนะคะ มีค่าประมาณเท่าไหร่ เราหาค่าประมาณในหลักร้อย ขีดเส้นใต้หลักร้อย พิจารณาหลักสิบนะคะ เจ็ดนี้เราจะต้องเพิ่มค่าตามเงื่อนไข ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ต้องทดหนึ่งให้หลัก นี้นะคะ อ่า เปลี่ยนหลักหน่วยเป็นศูนย์ หลักสิบนี้ก็เป็นศูนย์ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ได้ สี่ร้อยนะคะ ต่อไปหาค่าประมาณของ หกร้อยสี่สิบเก้า ประมาณในหลักร้อยนะคะ เราขีดเส้นใต้หลักร้อย พิจารณาหลักสิบ เก้าในหลักหน่วยนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ไว้ก่อนเลย สี่นี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ไว้ก่อนเลย สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต้องเพิ่มค่า แสดงว่าหลักร้อยเป็นหกเหมือนเดิมก็คือหกร้อย แล้วก็และสี่ร้อยคูณกับหกร้อยได้เท่าไหร่ มีศูนย์กี่ตัวทั้งหมดตรงนี้ สี่ตัว เราก็เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเขียนไว้ก่อน หก สี่ ยี่สิบสี่ ได้เท่ากับ สองแสน สี่หมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเมื่อกี้ที่เราคิดไว้ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ เราก็มาเขียนตรงนี้เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลกันใช่ไหมนี่เห็นไหม ใกล้เคียงกันนะคะ ที่เราหามาได้ โอเค เดี๋ยวข้อที่เหลือนักเรียนทำต่อเองนะลูกนะ อ่า ตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำด้วยตัวเองทำตามขั้นตอนที่คุณครูแนะนำไปนะคะ อ่า ขอให้มีความสุขกับการเรียนในวันนี้ แล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ